ครับสวัสดีครับผม ถ้าผมให้พี่น้องมาเจอผมเมื่อไรก็เราก็จะเจอกันในเรื่องมันๆนี่นะครับผมนะ พบกันเช่นเคยครับคุณพ่อพาทำนะครับผมวันนี้คุณพ่อพาทำมาตะลุยมันนะครับเนาะ แปลงนี้เจ็ดไร่ครับผม เป็นมันห้าเดือนนะครับพ่อแม่พี่น้องห้าเดือนกว่านะครับ ใกล้จะครบหกเดือนแล้วแหละวันที่หนึ่งธันวานี้ครบหกเดือนเต็มนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ ก็ดูนะครับ มันยังไม่เต็มหกเดือนพ่อแม่พี่น้องดูนะครับอันนี้เป็นมันพันเจ็ดสองนะครับเนาะระยองเจ็ดสองเนาะ หัวดกนะครับดกและใหญ่นะครับต้นนี้นะครับผมพาพ่อแม่มาดูนะครับเป็นเกษตรศาสตร์ นี่ครับดูเกษตรศาสตร์นะครับผม นี่เป็นเกษตรศาสตร์ครับใหญ่มากครับโอ้โห เอามันนะครับสมบูรณ์มากนะครับผมนี่ ตัดแบบตัดเพลินเลยครับผมมันมันหัวใหญ่นะครับผม ดู หัวใหญ่มากนะครับผม หัวสวยมากครับผมนะตอนนี้ก็ขึ้นไป หนึ่งหกล้อนะครับเรากำลังเสริมเสริมเป๊กนะครับเป๊กข้างบนนะครับการเสียบนะครับเสียบเพื่อจะได้บรรทุกได้อีกนะครับ รถคันนี้อัดเต็มที่สิบเอ็ดตันนะครับผมนะตอนนี้ก็น่าจะสิบตัน สิบตันกว่าๆนะครับเดี๋ยวจะขึ้นอีกประมาณสักเจ็ดตะข่าย เจ็ดตะข่ายก็จะพอดีนะครับจะเป็นลักษณะหลังเต่านะครับผมนะ ก็จะได้น่าจะสิบเอ็ดตันนะครับ เนี่ยก็พวกเราก็จะสับใส่ตะข่ายแบบนี้นะครับดูดูหัวมัน ดูพ่อแม่พี่น้องนี่ได้ไปครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือได้หนึ่งหกล้อแล้วนะครับนะ ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเห็นไหมอู้นนะหัวมัน กอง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 ไว้นะครับเนาะเรายังไม่ได้สับนะครับเนาะนี่จะไล่สับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอติดตามครับผมเจ็ดไร่ตรงนี้นะครับจะได้สักกี่ตันนะครับผมนะ โอ้โหดูพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันดูด้วยนี่เห็นไหมนี่ อันนี้เป็นเกษตรศาสตร์นะเนี่ยดูหัวดิ ยังไงเจ๊สบายดีไหม ฮะ มันหัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยดูเถอะ เป็นไง อ่าเป็นไงเจ๊บอกเยี่ยมเลยโอเคเจ๊ไม่ไม่กล้าพูด
พอพอพอได้ถอนพอได้ถอน
เออพอได้ถอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดูเถอะ <laughs> ถอนมันเด้อ ห้าเดือนกว่านะครับยังไม่ถึงหกเดือนเต็มดูเกษตรศาสตร์ดู เกษตรศาสตร์นี่เงา เงาหนึ่งนี่คือหลายโลนะครับห้าหกโลน่ะ บางเงาก็เป็นเจ็ดแปดโลนั่นเด้ นะครับ ไม่ไม่แปลกดอกที่ว่ามันไม่ถึงสิบโลเหมือนคนอื่นเขานะครับเพราะว่ามันแค่ห้าเดือนกว่านะครับ ดูนี่ มันยังไม่ถึงหกเดือนเลยพ่อแม่พี่น้อง มันขนาดนี้จะเอาขนาดไหนขนาดมัน เจ็ดแปดเดือนยังไม่เท่านี้เลย อันนี้ภาษาห้าเดือนกว่ายังไม่ครบหกเดือนเลย สับใส่ดินก่อนครับ รถพังครับดูหกโลมาสองหกโลแล้วนะอันนั้นยังไม่เต็มแต่ว่ารถ ไอ้รถไอ้รถยกน่ะรถยกตะข่ายน่ะเสียกำลังรอซ่อมนะครับเอาหกโลอีกคันหนึ่งมารอแล้วนี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้ว เขาบอกว่าไม่เซ็ตไม่กลับบ้านเจเขาว่างั้นนะครับ เนื่องจากต้องนอนรอเฝ้ามันดิไม่งั้นมันหาย มันยิ่งเป็นราคาอยู่ช่วงนี้มันแพงครับ โอ้มาแล้วครับเสียบอยมาแล้วเนอะขับมอเตอร์ไซค์อย่างซิ่งเลยไปซื้ออะไรมาจากตัวอำเภอนั่นมาแล้วไปแล้ว ไม่รู้มีหรือเปล่าอะไรนะครับก็ต้อง รอรุ่นนะครับถ้ามีอะไรก็จะขึ้นช่วยกันขึ้นให้มันเสร็จเสร็จนะครับ จะได้ไม่ต้องมานอนเฝ้าเนาะ เพราะทุกวันนี้พ่อแม่พี่น้องญาติเยอะครับผมนะ ญาติเยอะมากครับทุกวันนี้ เผลอไม่ได้เลยครับ ยิบได้เป็นยิบนะครับขโมยได้เป็นขโมยทุกวันนี้เนื่องจากมันเป็นราคามันแพงไง ตอนนี้ร้านก็อยู่สามบาทยี่สิบตังค์นะครับ ถ้าไปโรงงานก็ไม่ต่ำกว่าสามบาทแปดสิบตังค์นะครับเนื่องจากเขาวัดเปอร์เซ็นต์แป้งนะ ก็จะมีเกษตรศาสตร์ผสมนะครับแต่จับช่วงเจอเกษตรศาสตร์ก็เปอร์เซ็นต์แป้งดีก็จะได้ดีเนี่ยนะแต่ถ้าเกิดจับเจอระยองเจ็ดสองนะครับก็จะอยู่ประมาณยี่สิบต้นๆนะครับน่าจะเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ แล้วแล้วแต่หัวมันนะ ต้องรอลุ้นครับผม เออ โอ้โหยายบอกยายทางนู้นยาย นี่ ยายบอกใหญ่เลยต้องรีบวิ่งมาหายายดูเถอะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ก็ตัดแหละ
เออดูตัดอย่างนี้เลยนะครับ ดูยายยาย ทำมันคำวอดในวงการมันมาก็ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วยายบอก
อืม
ทำมาเกือบครึ่งชีวิตแล้วนะครับ
ชีวิตและ
อยู่กับสายมันเนี่ยแหละ มันเสมอรึมเลยนะครับผมนะนี่เห็นไหมว่าพี่น้องดูเถอะ มันเสมอรึมเลยครับนี่เกษตรศาสตร์เด้อนี่เด้อนะ อันนี้ระยองเจ็ดสองเห็นไหมยาวนะพ่อแม่พี่น้อง หาเดือนกว่านี่ถือว่าใช้ได้นะ นี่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 ดูเกษตรศาสตร์ ทั้งยาวทั้งใหญ่เลยอ่ะ ยังไม่ถึงหกเดือนเลยนะครับแปลงนี้ต้องรีบขุดนะครับเพราะว่าเจเขาจะปลูกเป็นอ้อยนะครับผมนะตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะก็จะเริ่มลงอ้อยกันแล้วนะครับผมนะ จะเริ่มปลูกอ้อยเด้ตอนนี้ก็เลยต้องรีบ ทำการขุดมันออกนะครับ เพื่อจะเตรียมนะเตรียมดินไว้ปลูกอ้อยต่อไป เออผักสดเลยครับผมนี่อู้เศษศาสตร์หัวดกมากพ่อแม่พี่น้องดูเถอะ ไม่ต่ำกว่าสิบห้าหัวนะต่อเงานะเศษศาสตร์เนาะ เปอร์เซ็นต์แป้งก็ดีด้วยดิ ดูดูยายเก่งไงยาย ยายนั่งสับนอนสับเลยอ่ะคือเอาตามสบายใจอ่ะยายบอก สบายสบาย นี่ยายบอกสับ เหรียญห้าเหรียญสิบไม่จำเป็นแล้วยายบอกสับให้แต่มันออกจากเงาว่างั้น สับครึ่งหัวมันก็ยายก็สับมาแล้ว ยาวเกิน <laughs> ต้องมารอลุ้นครับพี่น้องนะครับสองหกล้อนี่มันจะได้สักกี่ตันดีนะครับ ตรงนี้ เมื่อกี้ถามเจแล้วเจบอกไม่ถึงเจ็ดไร่ดอก ประมาณหกตันกว่าเอ้ยหกไร่กว่า ไม่ถึงเจ็ดไร่เลย ประมาณหกไร่นี่น้อยๆนะครับ ดูหกล้อนั่นจะเต็มเลยไหนไหมนะ อันนี้มารอจอดอีกคันหนึ่งแล้วนี่ ทีมงานเรามาวันนี้เก้าชีวิตครับผมนะเอาชีวิตมาฝากไว้ในป่ามันนี่แหละ ก็ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าก็เอาจนเสร็จแล้วว่างั้นเจบอกว่างั้น ถ้าไม่งั้นก็ต้อง ทำโอเจบอกทำโอถ้าไม่งั้นก็ต้องมีคนมานอนเฝ้าอ่ะ นี่เราก็สับหัวมันเสร็จแล้วครับผมนะ ทีนี้เราก็รอเอามันขึ้นรถนะครับผมก็ณตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วนะครับเนาะ หกล้อคันที่สองยังขึ้นไม่ได้ขึ้นนะครับผมเนาะ รถเพิ่งซ่อมเสร็จนะครับตอนนี้กำลังขึ้นนะครับเป็นกำลังขึ้นคันนั้นนะครับผมนะ ก็ต้อง รอนะครับผม แต่ก็น่าจะมืดครับพ่อพี่น้องนะครับ ดูครับดูมันครับเป็น เป็นกองกองนะครับ กองละหนึ่งตะข่ายนะครับผมนะ วันนี้นะครับอาจจะ ให้พ่อแม่พี่น้อง ดูหัวมันแบบ ขึ้นรถนะครับน่าจะไม่ได้ให้พ่อแม่พี่น้องดูเนาะเพราะว่ามันมืดนะครับ อาจจะนะครับเดี๋ยวจะสรุปยอดนะครับตอนที่ขายแล้วได้บินแล้วนะครับอาจจะให้ดูนะครับว่าจำนวนนะครับจำนวนไร่ตรงนี้นะครับหกไร่กว่าๆนะครับยังไม่ถึงเจ็ดตันพอดีเจ๊เขาบอกแล้ว ไอเราก็นึกว่าเจ็ดตันนะครับ จะให้พ่อแม่พี่น้องดูนะครับว่าผลผลิตนะครับว่ามันจะได้สักกี่ตันนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเนาะหกไร่กว่าๆนะครับผมหกไร่ครึ่งนะครับเจ๊บอกหกไร่ครึ่งนะครับ ก็ต้องรอดูครับแต่ผมว่ามันน่าจะ น่าจะเอาเรื่องนะครับผมน่าจะยี่สิบตันได้นะครับตรงนี้หกไร่กว่า ก็ต้องรอติดตามนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่ครับก็ หกล้อนะครับทำการเสียบแล้วนะครับเสียบชั้นหนึ่งแล้วนะครับเสียบเป๊กชั้นหนึ่งแล้วเนาะ ก็ต้อง รอลุ้น ว่าสองหกล้อนี่จะได้สกี่ตันนะครับเนื้อที่หกไร่กว่าหกไร่ครึ่ง นี่ดูดูเจ้าหน้าที่พนักงานเราก็เสียบหัวมัน มาตรฐานครับผมนะ รถคันนี้บรรทุกนะครับก็ถ้าอัดเต็มที่สิบสองตันครับผมนะถ้าแบบสบายๆก็สิบเอ็ดตันครับ เสียมางจัดให้ครับผมนะกระทืบอย่างเดียวเลยกระทืบมันแบบให้ ละเอียดเลยอ่ะ นี่หกล้อนะครับ แล้วดูคอกลักษณะคอกสูงมากนะครับนะ
พี่น้องฟ้า
<laughs> น้องฟ้า นี่ก็น้องฟ้าเหมือนกันครับผมนะ น้องฟ้าคนละคันนะครับคันนี้ก็ฟ้าเหมือนกัน ดูที่สูงมากเลยโอเคเดี๋ยว ต้องรอสรุปนะครับผมสรุปตอนประมาณสัก ได้บินมาครับขายแล้วได้บินนะครับถึงจะรู้ว่าได้สักกี่ตันเนาะ จะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องดูน่าจะมืดมากอะกลางคืนนะครับ ตะวัน ฮะ ดูดูตะวันตะวันจะตกดินแล้วครับผมนะห้าโมงกว่าๆหน่อยๆแล้ว เดี๋ยวต้องรอลุ้น นี่เป็นไง รถยกมันก็เป็นอิสกินะครับอิสกินะครับนอสองสองห้าครับผม อิสกิรุ่นเล็กนะครับแต่ก็ความสามารถในการ ยกของเขาก็น่าจะได้ต่อครั้งก็น่าจะอยู่ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยโลในการยกนะครับนะก็จะใส่ประมาณสามตะข่ายครับผมนะ ตะข่ายละร้อยโลได้แน่นอนนะครับอิสกิตัวนี้สองสองห้านะครับผม เห็นแต่คันเล็กนะครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับผมคันนี้นะ สรุปมันนะครับได้สิบเก้าตันนะครับผมนะเปอร์เซ็นต์แป้งได้ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะอยู่สามบาทหกสิบห้าสตางค์นะครับต่อกิโลกรัมนะครับตกตันละ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ